สบายดีพี่น้องสบายดี สบายดีป้าลุง สบายดี FC
บีคนนี้
หมดสุขุทุกคนพี่น้อง แล้วก็หมู่เพื่อนเนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่ป่าอ้อย มันเนาะพี่น้องเนาะมา หมดครอบครัวหมดทีมเลยพี่น้อง แจ็คกะ
มือมาทำไปเซ็งไปได้
ไปเซ็งกันบ่ ฮะไปเซ็งบ่ได้ซ้ำเนาะตกห้องบ่ ฮะ
ได้ปะ
เสื้อขาวหน้าเสื้อมาให้เปลี่ยน
ผมพูดแล้ว
ฮะ
เพิ่นไม่ได้บอก
แต่เซ็งแล้วเนาะเซ็งขึ้นม
เพิ่นไม่ได้บอกว่า เพิ่นไม่ได้บอกว่าได้น้อย
เซ็งมือเดียวเท่านั้น
น้อยน้อยมันตอบบ่ถึก
บายดี บายดี
ได้ไปเมืองใหม่
บายดีไปลุง
ไม่ได้บรู้น้ำมัน เกาะตีน
เกาะตีน
สบายดีลุงป้าอา
เกาะมือเกาะมือ
ปลุงต้องกินแจ่วหมกกระทันกันเด้นปลุง ได้แจ่วอยู่กันก็หมกกระทัน
บายดีนะปุ๊
อ้าวอ้อยยังนะ
บายดีไปลุงอ่ะ
อ้อยอ้อยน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 ้อย
บ๊ายบายปะลุง
ที่
แจ็ค
สบายดีปะลุงร้องเพลงที่
สบายดีลูกปะลุง
ไท ย
สบายดีปะลุง
พวกปึ้มไปกับมานำ
สบายดีลุง
เพิ่นไปเซ็งแล้วเพิ่นย่างมา
สบายดีปะลุงสบายดีปะลุง
จอนโอ้
สบายดี
บุกต่อ กินแล้วข้าวอ่ะ
สบาย
บ่
สบายดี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 
อะ บ่ กินแล้วติข้าวอ่ะ
สบายดีเย็นละเย็นละ
น้อง
สบายดีเย็น เย็น
อุปสรรคในการตัดอ้อยกะ
เย็น
มีทางน้ำเนาะมีทางน้ำ เดี๋ยว น้ำนี่นะพี่น้อง น้ำอย่างเพิ่น น้ำเกล็ดงูบ่ ตัวนี้ยาวแล้วก็ล่มอีก บ่ง่ายพี่น้อง เล็กเกี่ยวนี่ลืมตัวนี้ทิ่มแล้วแจ็ค อาสกตาเจ็บเกี่ยวนี่ ตัวนี้จะเป็นอ้อย บ่ล่มแต่ว่าน้อยห่างเนาะ ตอนนี้นางเอกเพิ่นยอง เพราะว่า ตั้งใจหาเงิน ให้ลูกไปขี่สไลเดอร์ตอนแรกพี่น้องยอง ทั้งลมบัดล่ม
น้องหมดทุกคน
พี่น้องมาหลายมันทางสว่างสว่างหลายคนละคกนะหลังจากเพิ่นมากินชีพ ไฟตัดตัดลงมา เนาะ
ใช่เลย
เอาเขาก็ได้แต่เขียนนี่แล้วสิ
ผู้ตัดที่ถึงลงมาหันจะได้อ้อยแล้ว
มา
จำเป็นมือกล้องให้พ่อ ตอนนี้แม่มันก็ตัดอ้อยเนาะปะลุง พ่อมันก็ตัดอ้อยไอ้แจ็คมันก็ตัดอ้อย ตัดอ้อยไปลิ่นบุญเนาะปะลุงบุญดงพุ่งตะแลง ขี่สไลเดอร์เนาะปะลุงหาเงิน ขี่สไลเดอร์
ได้อยู่บ่ร้อยมัน
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ประมาณ60 มัดนี่
ง่ายได้
ไปเถอะนะ
มันก็มี
นี่ผู้ก็ตัดแล้วบ่
ขานะเยียบเยียบ
มันก็
ง่ายง่ายมาตัดเบิ่งพี่น้องเอ้ยสิได้ฮู้รสชาติของมันเป็นได้ได
ขึ้นมาตัดใหม่
ตัดอ้อย อ้าว
ตอนที่ตัดอ้อยนะพี่ลุง
นี่
นี่
พายกับพาย
ทำที่ปัด ปัดนี่ นี่เลย
ข้าวโพดนี่ยอดมันนี่มาแกงกิน
แซ่บเลย
นี่ยอดมัน
แซ่บเลยพี่ลุงเลย
เป็นไงพูด
แซ่บเลย
เป็นไง ง่ายบ่หรือบ่ง่ายสิได้เงินเอานี่ห้อยมาแกงกิน บ่ง่ายเนาะ
แซ่บเลยบ่ง่ายเลย
บ่ง่ายเนาะ
นี่ตัดตัดปึ๊บเลยตัดตัดไอ้แจ็คมันก็หาเงินไปไว้ขี่สไลเดอร์ไปไว้เสร็จบักปุ้ง
ตัด
ได้เด้อเอา บ่ง่ายพุดเอาจะขี่สไลเดอร์ดิ
ได้บ่มึงชั้นหนึ่ง นู่นเลย มาปั่นได้50 มัดก็ได้50,000บ่พอ
100 มัดก็ได้
100,000
100,000ก็100 ปลายบาท เงินไทย เงินไทยก็100 ปลายบาท
โอ้แม่มันก็มัดอ้อยอยู่พูปะลุง
รถใช่บอลมันแม่ใช่บอล
ไอ้แจ็คก็พอมันตัด
เก็บเอาน้อยๆมาแกงน้ำ
ป้าหยัดอ้อยก็ลายเลยหยัดอ้อยมาแกงปะลุงนี่ เราขาวๆหน่อย
ลูกจะเกิดใหม่
ลูกเกิดใหม่ น้องพุดกับน้องลอยแกกิน ยอดอ้อยปอกกิน
บอลบอลบอล กับอ้อย อ้อยฟันสารเตอร์เด้อ
ลำละมัดหนึ่งมัดละ12ลำเนาะ
มัดละตื้อคุณใดเลย แต่ว่าไม่ อะไร
โอ้โห3ลำเลย
ต้องตื้อได้400,000
ได้เหรอ
อย่าไปใกล้ผ้าเด้อลอยเด้อ
ลำ100 3 5 6 7 8 9 10จะได้สักลำ12
หนึ่งสองสามสี่ห้า หก
นับไม่เอื้อยนับไม่
เจ็ด แปดเก้า
เอื้อย
2
สิบ
นับไม่
11 11แล้ว
11แล้วก็12โอเค
สอง
ใครจะมัดเลย
เอา
เจ้าก็พุทธายคิด เอานี่ยอดน้อยไม่ใช่หรอกงามอยู่เลยนะไม่แกง
เอามัดดูพูดมัดเป็นนะ
ตายได้กองไว้นะ นี่ ใช้กองกันเลยกองไว้กองไว้ไม่ใช่พูดคอยให้เจ้าตลอดอยู่กัน
นี่
ไม่ใช่คอยโยนให้เจ้าตลอด
มัดบ่เป็นครับ
นี่โชว์วัวเป็นยังไงพี่น้อง
มัดบ่เป็น
เอามาจับกล้องเอ้ย
ตอนนี้เอื้อยแจ่มกับชิมัดแล้ว
มันเป็นไร
มันไปขี่สไลเดอร์เนาะนี่ มาทีมเลย
เบิ่งเอาเงินอ้อยมาแจง เบิ่งเอาแบบเอาเฮียงเห็นบ่ฮะเอามาเลย
มาได้หลายอีกเนาะ
อย่าไปดูที่แต่อย่าไปไก่ลมเฮานะเอาเขา
บ่แม่นตัวนั้นที่
บ่
โอเคตัวนี้มานี่ ตัดเอาใส่กระเทินสองหน่วย
เอาโลดบ่เป็นหยังแต่มึงเอามันกลับ
เรียบร้อยแล้วแม่ละ หยุดบ่ ฮะหยุดบ่
อ่ะโอเคพี่น้อง ไปคำลงแรงเลย4 โมงแล้วเนาะ แต่น้องแจ็คเอารถจักรก่อนสิขี่โค้งมาทาง
ได้กินมาเลย
บ่แม่น สิเมื่อเบิ่งไก่เบิ่งกาเก็บเป็นไก่มันสิคำ
แจ็ค
เขาบ่ทันได้นับอ้อยเด้ให้เขานับอ้อยก่อน หาซอกทางรถออกทางนี้รถจอดอยู่ทาง คุณเจ้าละเมื่อน้ำแม่ก็ได้ คนเครื่องออกไปช่วยแม่แม่ยังเอายอดอ้อยมาแกล้งอยู่ นี่ยอดอ้อยเนาะแบบนี้แหละลูกมันนะนี่
กินไม่ได้ทิม
ค่อยเบิ่งเจ้าบ่ฮะไปบ่ ขอสิพารถได้มาให้แจ็ค ผู้อยู่ทาง มาพาไปช่วยกลาง แล้วจังมันอาทิตย์ ฮะได้หลายหรือ ได้ฮอด200เลย บ่ฮอด <laughs> เดี๋ยวมาฮอด200เลยเก่งแท้เจ้า6 คน มา6 คนได้อยู่100มาหลายได้น้อยนี่ โทษสิแล้วเด้นี่เนาะ ใช้ละผู้นับนะนับอ้อยให้หน่อยเด้อตั้งเอ้ย เอา งามคือของเธอเนี่ยสร้างละเอียด นี่ก็รถทีมงานตัดอ้อยเนาะ ระวังนะ
รถเขาตัดที่นี่ที่ตะเลยบ่
มันลม พี่น้องหลังจากตัดแล้วผมเสียดกองนี่ กองเพื่อให้รถคีบขึ้นรถ6 ล้อหรือว่า10 ล้อ เดี๋ยวเขาก็โทรมาเขาก็คีบขึ้นรถเอารถมาตรงเขา ด้านข้างน่ะสิเป็นรถตัดพี่น้องตัด สิตัดละเอียดแน่นิดนึง ทางลุ่มนี่ก็สิติดลมนะพี่น้องเบิ่ง ยันมันลมเขาก็เลยให้รถตัดให้คนตัดเนาะ นี่เป็นกอง กองนี่ก็ต่างหากลายต่างหากเนาะ คนตัดก็ลายต่างหากคนกองก็ลายต่างหาก ค่อยๆพุดล้มเจ็บ เก้ารถก็รถอยู่หนทางพุ่น รถ พุ่นละรถ จอดอยู่พุ่นแล้วก็สิโค้ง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 มานี่
รถถีบสองอันเลยพ่อ
โค้งมานี่ มาหาบ่อนจอนอยู่พี่เนาะ ป่าห้อยรถนะ เป็นยังรถไอ้ลิปติน
เป็น
เป็นยังบีแตกแตกบีบ่ เป็นยังเบา ฮะ เป็นยัง บีแตก เป็นยังรถเนี่ย เมื่อบ่ ตั้ง โอ้ ต่ำ เอาหมอตัวนอนอยู่ไหนแหละครับ ยังต่ำอยู่ดีเผื่อเอาแก่งขึ้นมาเนี่ยอย่าไป ลองตั้งมันดูตัวนี้ออกมาตั้งทางนอกมันดู มันลื่นจังเลย ตัวนี้แหละไอ้ว่าพอดีแล้ว เขาเห็ดเอียงๆเขา
จะอยู่บ่
แม่นฉะนั้นแหละ อยู่จังว่านั่นแหละแล้วเขาก็ห้องล็อก เขาห้องตีนหน้าหมดซองแล้วมันก็ บ่ติงบ่หยังเขาก็สามารถถอดออกมาปุ๊บแล้วก็เสียบเข้าปั๊บเด้เขาก็บ่อันนั้นไปได้ อยู่ ฉะนั้นแหละ แล้วเจ้าไปใส่เกียร์ถอยเข้ามารถ คอยแก้แกงแกงแล้วมันจะขึ้นเองมัน เวลาเขาจะห้องตีนมันขึ้นมาตรง ลองเบิ่ง
แกงเอาซะบ่
แกงเอา
คิดเอาหรอ
บอกแกงเอามันขึ้น
มันขึ้นซะบ่
เดิน นั่นแหละ
ว่าอะไรก็ได้
มันขึ้น
แห้งกว่านั้นซะบ่
เอา โอ้ยังต่ำอยู่
เป็นไง
พอ ต่ำ เอาหมอในห้องเอาพอดี ไม่ต้องยังต่ำอยู่
เออขึ้นเฉยบอกที่เนี่ย
ผมก็ได้ซื้อ
ว้าว
โอ้ยางมันแปรมันอะไรนี่ซื้อเนาะ คำบีมันแตกระดับมันนี่จะได้ ไป
เดี๋ยว
ยัง ผู้ค้านมันกระดองนะ
เออ
เดี๋ยวเอาไงครับ ได้มันดีกว่า ไม่เดียวนี่
ห้องเอาไปแปลงห้องน้ำได้บ่
ไอ้ห้องน้ำเนาะ ห้องตีนมันจะดีละ ไหนวะ มันใส่น็อตแล้วพอดีกินเลยวะ จะว่าบ่ อันที่จริงก็อยู่ในนี้เฮาก็บ่ได้สามารถเข้าไปเด้มัน
บ่เจ้าสิย่างบ่หรือให้เฮาไปส่ง
บ่ย่างนะ
เดี๋ยวขี่รถไถเมื่อ
เออ
คิดบ่ว่า
บ่มีไม้อีกเนาะ
อ้าเฮ้ย
เอาเฮาก็ปอดเรามันเป็นบีน้องมันคือเรามีแต่เจ้าค่ายออกจากคอน
ไทยพวกนี้
บ่ใช่บีนอนฮะ บ่บีเงิน ของแท้นี่ก็คักขนาดนี้ ใส่15ลักบ่ ไม่รวมบ่ ลักเท่าไหร่ฮะกัปตันน่ะ
7,000 8,000
ไม่รวม
แก่เอง
ตัดอยู่หน้าครับผมไม่เชื่อ ไอ้ไผตัดให้นะ อ๋อ เกือบได้ขนไม้ลงนะติ
เออ บ่ฮู้เลยบ่เคยฮู้มาก่อน
ไอ้ท้องมันไปตีไก่บ่ดงพง
นะ
ฮะ
นะตีไก่
เขาบ่ให้เขาบ่ได้ตีบ่ครับปี
บ่ฮู้เด้ ตีหรือบ่
แล้วบุญผมบางคน มันมาอื่นกับแบบคือ ระวังบีทางนี้ตก <laughs> สร้างยอมเลย สร้างยอมไม่เดียไอ้ขี้กูเนาะลึก น้องเพิ่น เมื่อล่ะตอนนี้น้องซอยเพิ่นเนาะบีแตกเมื่อกี้นี่โอ้ ว่าสิเมื่อนำเพิ่นเพิ่นหมู่กวักแว่เพื่อนหมู่กัน เจ้าว่าสิแนมหาก็บ่จักกันแหละ <laughs> ตัวลงบ่ได้บอกเลย ให้แจ็คเป้าแม่อยู่พุพี่น้องเอาอยู่ว่าสิย่างเมื่อก็เป็ดใกล้ๆท่าเนาะ เห็นหมู่กวักมาแว่เพื่อนหมู่กัน